กิจกรรมการปั้น SME ให้ดีพร้อมสู่การใช้ดิจิทัลบริหารจัดการธุรกิจแบบมืออาชีพ เป็นกิจกรรมที่เราเติมเต็มเข้าไปในทุกโครงการที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดำเนินการนะครับ ซึ่งเราเห็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยการใช้ Software ดิจิทัลเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการประกอบธุรกิจ โดยเฉพาะสำหรับ SME ขนาดเล็ก เราจึงได้มีการประสานงานกับทาง software house ต่างๆนะครับที่ยินดีที่จะให้ Software ผ่านระบบคลาวด์ฟรี เป็น full service อย่างน้อย หก เดือน ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการ SME ต่างๆ สามารถเข้าถึง Software ได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็อยากเชิญชวนท่านผู้ประกอบการที่ทำ Software นะครับ เป็นโอกาสอันดีของท่านที่จะเข้าถึงลูกค้าที่เป็น SME ที่ถูกพัฒนาโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งจะทำให้เราโตไปด้วยกัน และสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเราเข้มแข็งขึ้นครับ
พีค Pro Plus แพ็กเกจสุดคุ้มเหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่และผู้ประกอบการที่อยากจัดการงานบัญชีภาษีแบบเต็มรูปแบบ มาพร้อม เจ็ด ฟีเจอร์เด่นเพื่องานบัญชีที่ครอบคลุมกว่าเดิม หนึ่ง รายงานสรุปรายเดือนรายสัปดาห์หรือ Weekly Monthly Report เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นเพื่อช่วยผู้ประกอบการทราบรายได้ของกิจการรวมทั้งรายจ่าย กำไรจำนวนเงินเข้าออกหรือแม้แต่สินค้าขายดี ลูกค้ารายใหญ่หรือลูกหนี้คงค้าง ทั้งรายเดือนและรายสัปดาห์แบบสรุปง่ายๆผ่านทางอีเมล สอง งบกระแสเงินสด ฟังก์ชันรายงานแสดงข้อมูลของเงินที่หมุนเวียนภายในบริษัท ช่วยให้ผู้ประกอบการเห็นเงินเข้าออกของกิจการ ผลการดำเนินงานที่แท้จริง พร้อมแสดงแหล่งที่มาของเงินอย่างชัดเจน และวางแผนการจัดการสภาพคล่องอย่างเพียงพอและขยายกิจการได้ สาม ระบบเตรียมไฟล์นำส่งสรรพากรหรือ Tax File เป็นการสร้างแบบปภสามสิบในการยื่นภาษีได้ผ่านโปรแกรม หลังจากออกใบกำกับภาษี และสรุปเป็นภาษีซื้อภาษีขายแบบอัตโนมัติ ทำให้ผู้ใช้งานพีคสามารถเตรียมไฟล์ยื่นสรรพากรได้ในโปรแกรม สี่ ระบบสร้างรายงานภาษีหักหน้าที่จ่าย ภงดสอง สาม ห้า สาม ฟังก์ชันที่ช่วยลดเวลาการจัดเตรียมเอกสารภาษี ภงดสอง ภงดสาม ภงดห้าสาม ของนักบัญชี โดยสามารถดาวน์โหลดไฟล์และนำยื่นผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากรได้อย่างรวดเร็ว ห้า ระบบ เอ พี ไอ เชื่อมข้อมูลลงบัญชีอัตโนมัติ พีคมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลทางบัญชีจากแพลตฟอร์มพันธมิตร เพื่อนำข้อมูลรายการซื้อขายเข้าสู่โปรแกรมบัญชี พีคได้แบบอัตโนมัติ ช่วยลดต้นทุนและเวลาในการจัดทำเอกสารงานบัญชีของกิจการ หก Customer Support ด้านบัญชี พิเศษสำหรับผู้ใช้งาน Peak Pro Plus Package Peak พร้อมให้บริการให้คำปรึกษาด้านการใช้งาน และสอบถามข้อมูลเชิงลึกทางด้านบัญชี ผ่านทางช่องทางสุด Exclusive ทั้งเบอร์โทรศัพท์และอีเมลเฉพาะ กับทีมงานที่เชี่ยวชาญด้านบัญชี เจ็ด Customer Support ด้านเทคนิค Peak มีทีมงานที่เชี่ยวชาญด้านเทคนิค คอยให้คำปรึกษา ตอบคำถามข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรม ทั้งการใช้งานเบื้องต้นและเชิงลึกให้กับผู้ใช้งาน Peak Package Pro Plus อัปเกรดเป็น Pro Plus วันนี้ เพื่อธุรกิจที่เติบโตขึ้นกว่าเดิม พีค แอคเคาท์ ดอท คอม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมบัญชีออนไลน์คุณภาพ ชื่อว่าโปรแกรม MyAccount Cloud นะคะ ซึ่งมีระบบการทำงานครอบคลุมทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย จ่ายรับ การลงบัญชีรายวัน ระบบเช็คธนาคาร เงินสดย่อย สต็อกสินค้า รวมถึงในส่วนของการอนุมัติเอกสาร การบริหารงานขายไปในตัวได้เลยนะคะ แล้วก็มีรูปแบบรายงานให้ตรวจสอบทุกระบบเลยนะคะ รวมถึงพวกรายงานภาษีซื้อ ภาษีขาย ภงดต่างๆ แล้วก็มีรูปแบบของอาแบบฟอร์มนะคะ ให้ทุกหน้าจอนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ ภาพรวมของคุณสมบัติเบื้องต้นของโปรแกรมบัญชีออนไลน์ MyAccount Cloud นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หากท่านใดสนใจทดลองใช้งานโปรแกรมฟรี สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ตามรายละเอียดที่หน้าจอได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
พาไพรัส ระบบบริหารจัดการข้อมูลอัจฉริยะ เป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลแบบออนไลน์ โดยทำงานผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ รองรับการบริหารเอกสารตามระบบ ไอ เอส โอ Standards จะเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ ที่ช่วยบริหารจัดการระบบเอกสารภายในองค์กรของคุณได้อย่างง่ายดายในทุกขั้นตอน ด้วยการออกแบบระบบบริหารจัดการข้อมูลที่ใช้งานง่าย ครอบคลุมทุกความต้องการ และสามารถรองรับการใช้งานกับระบบการทำงานจริง ในการบริหารจัดการเอกสารที่มีอยู่มากมายในองค์กรธุรกิจ พาไพรัส มี Workflow อยู่ภายในตัวระบบ สามารถนำเอกสารหรือแบบฟอร์มต่างๆ ส่งไปหาคนทำงานได้อย่างถูกต้อง ระบบจะทำการแจกจ่ายเอกสารไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องโดยอัตโนมัติ โดยระบบจะสร้างและควบคุมเลขที่ของเอกสารและเวอร์ชันให้ด้วย อีกทั้งยังบันทึกการรับทราบเอกสารของแต่ละบุคคลและเอกสารไว้เพื่ออ้างอิงได้อีกด้วย พาไพรัสถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย สร้าง Workflow ด้วยการลากและวาง เพื่อให้สามารถออกแบบได้อย่างอิสระ แม้กับผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ พาไพรัสเป็นเหมือนเลขาคนสำคัญ จัดการดูแลงานด้านเอกสารของคุณ สะดวกในการค้นหาหรือเรียกเอกสารข้อมูล สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้ตลอดเวลาว่าการดำเนินงานถึงขั้นตอนใด คอยเตือนคุณเมื่อมีเอกสารใหม่เข้ามา โดยผ่านทางระบบอีเมล และการแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ คุณสามารถตรวจเช็ค ตรวจสอบได้ผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ สามารถอัปเดตและค้นหาข้อมูลได้ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของเรา บริษัทเวอร์ทาซอฟท์จำกัด ในการที่จะมุ่งมั่นพัฒนาพาไพรัส ระบบจัดการเอกสารอัจฉริยะ เพื่อตอบสนองทุกการใช้งานในองค์กรธุรกิจ ช่วยให้คุณเตรียมพร้อมเข้าสู่การเป็นองค์กรธุรกิจในการแข่งขันบนเวทีโลก